นี่คือถิ่นเกิดของฉัน ฉันกลับมาหลังจากเรียนจบ และฉันกลับมาเพื่อทำความฝัน ฉันรู้ว่ามีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ฉันต้องทำ เหมือนที่ฉันเคยได้รับโอกาส การศึกษาของที่นี่เปรียบเสมือนเทียนที่ยังไม่ได้จุด และฉันก็ค้นพบแสงสว่างจากพวกเขา ฉันก็จะจุดไปพร้อมกับพวกเขาเหล่านั้น
โตเพื่อนนี้จะเป็นเหมือนครูแฉค่ะ
หากต้นไม้ไม่ทิ้งเมล็ด คงไม่มีป่า หากไม่มีการศึกษาคงหาความเจริญไม่ได้
ฉันเป็นกะเหรี่ยงโปคนแรกที่เรียนจบปริญญาตรีของหมู่บ้านห้วยห้อมใน ตำบลทาแม่ล่อม อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน ความฝันของฉันตั้งแต่เด็กคือต้องการพัฒนาหมู่บ้านให้เท่าเทียมกับหมู่บ้านอื่นๆ โดยใช้การศึกษาเป็นตัวขับเคลื่อน
ของจริงนะครู
ครู เข้าร่มก่อนไหม
เข้าร่มเฮ่ๆแล้วก็ขึ้นธงชาติอีกแล้ว
เป็นเหมือนครูแฉค่ะ
ครูคะเดี๋ยวก่อนมันไม่ยืดให้หนู